ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าทุกท่านทุกคนนะครับ ได้ชมเหรียญนี้แล้วผมคงไม่ต้องอธิบาย เอฟ ซี ว่าเป็นเหรียญองค์เกจิองค์ใด ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันละสังขารของท่านในเวลาประมาณ แปดนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีนะครับ ซึ่งนำความเศร้าโศกเสียใจมาให้กับบรรดาศิษยานุศิษย์ และก็ด้วยบุญบารมีขององค์หลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมนะครับ ผมนำเหรียญนี้มาให้ เอฟ ซี ได้รับชมความงดงามและเข้มขลังของเหรียญองค์หลวงพ่อนะครับ นั่นคือเหรียญรุ่นอายุยืนหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโม ซึ่งด้านหน้าท่านประทับนั่งขัดสมาธิเต็มองค์นะครับ มีตอกโค้ดอยู่ด้านล่างและจารึกข้อความอายุยืน และมีอักขระยันต์ด้านบนโค้งตามแนวขอบเหรียญนะครับ ครึ่งเหรียญพลิกไปให้ชมด้านหลังนะครับ ประทับยันอยู่ตรงกลางและมีอักขระยันต์รอบๆจารึกข้อความ เก้าสิบเจ็ด นะครับ อายุของท่านหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโม วัดห้วยด้วนนะครับ จังหวัดนครสวรรค์หมายเลข สี่ร้อยสิบเจ็ด นะครับ หมายเลขพระเครื่ององค์นี้ และมีอักขระยันต์ปรากฏอยู่นะครับ และด้านบนห่วงเป็นห่วงแบบปิดนะครับ ห่วงปิดสำหรับพระเครื่ององค์นี้นะครับ งดงามคมชัดเข้มขลังด้วยบารมีองค์หลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ